สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับจะมาตอบคำถามอยู่ริมทุ่งนาแถวนนทบุรีเนื่องจากว่ามีคนเขาเข้ามาถามเขาถามว่าเป็นกิจการร่วมค้ามันถึงดีกว่าการไปเปิดบริษัทใหม่อาจารย์เจี๊ยบมันแตกต่างยังไงสำหรับกิจการร่วมค้ากับเป็นบริษัทใหม่
อยากลงทุนด้วยกันเนี่ยปกติแล้วเราก็จะมักจะไปเปิดบริษัทใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะแต่การลงทุนหากมันไม่ยาวเฉพาะโครงการนี้แล้วก็จบไปเหมือนพวกกลุ่มรับเหมาก่อสร้างพวกนี้เนาะ
โครงการขนาดใหญ่นะ
อ่าใช่ใช่ค่ะอาจารย์พอพอทำเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรต่อกันแล้วการที่จะจดมันก็เป็นภาระระยะยาวนะ
อืม
ถ้าไปจดบริษัทใหม่เนี่ยนะคะเพราะว่าหนึ่งละนอกจากจะเสียค่าจดทะเบียนจัดตั้งใหม่สองค่ะตอนเลิกกันเนี่ยก็ยังต้องจดทะเบียนเลิกอีกนะ
อืม
มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นหมดเลยนะคะและขณะที่เลิกก็ต้องเอากำไรมาแบ่งกันถูกไหมคะ
อืม ครับ
พอเอากำไรมาแบ่งกันเนี่ยหากเป็นกิจการร่วมค้ากำไรนั้นได้รับยกเว้นภาษีค่ะ
ไม่ต้องถือเป็นรายได้แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทใหม่อ่ะ
ใช่ค่ะผู้ อ่าถ้าเกิดเป็นบริษัทใหม่เอากำไรมาแบ่งกันจะต้องเสียภาษีค่ะเรียกว่าเงินปันผลนะคะ
อ๋อ
ค่ะเพราะฉะนั้นการเป็นกิจการร่วมค้าก็ย่อมดีกว่าถ้าในแง่ที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ